สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ฟ้าจะมาอัดคลิปบอกรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับเวิร์กช็อปที่ฟ้าไปทำเนาะก็คือเป็นเวิร์กช็อปเทียนหอมนะคะ ที่เชียงใหม่นั่นเอง จริงๆเชียงใหม่อ่ะเขามีเวิร์กช็อปหลายที่มาก แต่ด้วยที่เราเลือกของที่เนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันถูกจริตเรา แล้วก็บรรยากาศก็ดีนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออลงที่นี่ดีกว่านะคะ ชื่อถ้าเรียกไม่ผิดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นซงเพน in the Garden นะคะทุกคนก็ลองไป search ในเพจ Facebook ดูเนาะแล้วก็ลองไปทักสอบถามนะคะ หลักๆก็คือที่จะมาบอกก็คือว่าอย่างใครที่สนใจอย่างเงี้ยว่าเออหนึ่งเดือนน่ะเขาเปิดอะไรบ้างอย่างงี้ใช่ไหมที่ฟ้าไปดูแบบรายละเอียดที่เขาลงไว้นะคะเขาเนี่ยจะเปิดหลักๆ แบบมีคนนึงแบบสอนเราแน่ๆเลยก็คือเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเอง แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็คือจะต้องจองคิวคุณครูเออพี่ที่สอนอีกทีหนึ่งราคาก็จะมีแบบต่างกันไป เพราะว่าเขามีเวิร์กช็อปแบบหลายประเภทมาก ยกตัวอย่างเช่น จัดดอกไม้ หรือว่าทำน้ำหอมจริงๆอะอยากลงอันนี้มากแต่แบบเวลามันน้อยอะไรเงี้ยเราอยู่ที่นั่นแบบไม่ได้เยอะเนาะก็ที่เลือกทำเทียนหอมเพราะรู้สึกว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่เราอะชอบอยู่แล้ว ถ้าได้น้องเขามาเนี่ยมันก็คงจะรู้สึกดีว่าแบบเออเราได้ทำเองนะอะไรอย่างนี้ พอดีว่าเพื่อนอะก็ชอบทำเหมือนกันในของเทียนหอมก็เลยเอองั้นลงเทียนหอมละกันราคาก็แบบประหยัดไม่แรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปดูที่เพจเขาได้นะ ถ้าฟ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จริงๆอ่ะไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้อะไรเลยนะ แค่เรามาพูดมาบอกถ้าใครเห็นแล้วสนใจอะไรเงี้ยเออก็ลองไปดูถ้าใครยังไม่รู้ว่าเออจะเอาที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงไปค่ะ
อ๋อ ฉันเอาเป็นแบบสามเหลี่ยมดีกว่า
เรากำลังเลือกน้ำหอมเลยทุกคน เอา หอมปะดมยัง เนี่ยกูว่ามันหอมดีอะ น่ารักมากเลยอ่ะ
ร้านขนมหวานปะคะเนี่ย น่ารักมากเลย
มันมันเหมาะกับคนคิ้วๆแบบเราจริง
นี่กล้าพูดมากค่ะ ก็คือมีแค่เราสองคนนะคะ วันนี้คุณครูจะอยู่ตรงนู้นค่ะกำลังละลายเทียนชั้นแรกให้อยู่ เราก็จะนั่งรอนะคะ ของพร้อม จริงๆ คือที่นี่คือมีให้ทำหลายอย่างมากนะเนี่ยเห็นไหม เป็นอย่างแบบว่าระบายสีน้ำอย่างเงี้ย ตรงนั้นก็จะเป็นแบบพวกแต่งหน้าเค้กเขาจะพาทำตั้งแต่เค้กเลย
ๆเออ
แล้วมีอะไรอีกนะ
มีจัดดอกไม้
อ๋อมีจัดดอก โอ้ใช่มีจัดดอกไม้ ด้วยทุกคน
ทำน้ำหอมด้วย
ทำน้ำหอมด้วย
แต่เราก็คือเลือกมาในของคาร์นี้
ตอนเปิดเข้ามาเริ่มแรกนึกว่าเขาเป็นคลาสทำขนมแล้วเราเข้าห้องผิดเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยพอมาดูใกล้เอาไม่ใช่มันคือเทียนทั้งนั้นเลยเป็นธีมต่างๆให้เราเลือก
อืมชอบ
ของฟอนเลือกบลูเบอร์รี่
มีคุกกี้แบบโดนกัดอะ ดูตื่นตาตื่นใจนะ ชอบเลย เสียดายนะ สีเป็นแบบส้มๆหน่อย
ไหนดิ แค่อุ่นเดียว
อันนี้คือเทได้เลยใช่ไหมคะหรือว่ารอก่อน
จริงๆ
เทหมดเลยปะ
แค่เท เทให้มันขึ้น
แค่นี้แหละ ครึ่งอย่างค่ะ อุ้ยหอมเลยปอน หอมแบบหอมสานมาก ขอดมหน่อย อืมบอกแล้วที่เป็นสีนี้ ให้คนอีกแป๊บนึงอุ้ยสีเหมือนแบบซุปฟักทอง เอาลงมา ได้ไหม อ้าว อยากได้สีเขียวอีกสักนิดนึง แค่นี้เองเพื่อน ใช่รู้สึกว่าถ้าแต่งเยอะเดี๋ยวแบบ มันจะดูแน่นแล้วแบบ แต่เราต้องจับประมาณอย่างเงี้ยเหรอคะ แต่มันก็ ตั้งใจแบบขมักเขม้นมาก ไม่ต้องใส่ น่ารักเนอะมึง
อืม ต้องใส่เยอะ
ดูของน้องเลยค่ะ
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ น้องฟ้าก็เสร็จแล้วค่ะอ่าเขาเรียกอะไร นิดนิดหน่อยหน่อยๆแบบเออน้อยแต่มากแต่มากแต่มากเลยค่ะ
น้อย
<laughs> เพราะสตรอเบอรี่ใหญ่มากกลิ่นหอมด้วยนะตรงสตรอเบอรี่เลยอะค่ะ
ของปาก็เป็นแบบอัดแน่นด้วยบลูเบอร์รี่นะคะ
เน้นเยอะแต่เยอะแต่เยอะแต่เยอะต้องเยอะที่สุด ตรงไหนว่างก็คืออัดลงไปให้หมดนะคะ เราต้องใส่ให้มันให้หมด
อืม
เสร็จแล้วตอนนี้รอรอน้องเซตตัวนะคะ คือบรรจุภัณฑ์ก็คือรอเราแล้วว่าจะมีกล่องกล่องรอเลย
เราต้องถ่ายรูปก่อนก่อนกลับสนุก
โอเค